สำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติประจำปี 2560 พบว่ากำลังแรงงานกลุ่มอายุ 60 ผู้สูงอายุที่ทำงานจำนวน 4.06 ล้านคน โดยอาชีพที่แรงงานนอกระบบทำส่วนใหญ่เป็นอาชีพอิสระ มีเป้าหมายเพื่อเสริมรายได้ แรงงานนอกระบบจึงได้จัดทำโครงการส่งเสริม ให้ความรู้แก่ผู้รับงานไปทำที่บ้าน เพื่องานไปทำที่บ้าน กลุ่มผู้สูงอายุ ให้ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ ได้รับการคุ้มครองอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ในเรื่องของสภาพการจ้างสภาพการทำงาน
ที่มีบทบาทสำคัญนะครับต่อการพัฒนาประเทศนะครับจึงได้มีการออกกฎหมายนะครับซึ่งท่านทั้งหลายก็น่าจะทราบดีว่าเรามีกฎหมายฉบับหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้านเมื่อปีพ.ศ. 2553 นะครับปฏิบัติจากผู้จ้างงานอย่างเป็นธรรม นะครับทั้งสิทธิและหน้าที่ของผู้จ้างงานและผู้รับงานไปทำที่บ้านในเรื่องของการ ผลตอบแทนต่างๆและขอบคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ท่านกรุณาให้ที่สำคัญคือท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ในที่นี้นะครับที่กรุณาสละเวลามีค่ามาร่วมรับฟังแล้วก็ เราจะได้มีแนวปฏิบัติในการ ทำงานร่วมกันนะครับกล่าวเปิดโครงการส่งเสริมให้ความรู้แก่ผู้รับงานทำที่บ้านเพื่อก้าวสู่สังคมขออนุญาตใช้คำถูกต้องนะครับสังคมสูงวัยนะครับ Ageing Society รุ่นที่ 2 แล้วก็ขอ ใช้เวลาอีกระยะหนึ่งก่อนที่จะถึงเวลาหมายที่ออกมานี่ก็เพิ่งมาออกเมื่อมาปี 2513 นะครับคำว่า แรงงานนอกระบบฟังดู มันก็เหมือนกับคำว่าสังคมสูงวัยนี่แหละจริงๆแล้วเนี่ยคำจำกัดความที่ดีกว่านี้มันยังหาไม่ได้ คำว่าแรงงานนอกระบบนี่มันพอพูดแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะสื่อได้ว่าคำว่าแรงงานนอกระบบหมายถึงอะไร ท่านทั้งหลายก็คงทราบดีนะครับว่า มันมีกันมานานแล้ว แต่เราจริงเมื่อ ที่เขาบอกว่าเมื่อปี 2536 ระบบในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้อยู่ ในที่โรงงานเท่านั้นเองนะครับคำว่านอกระบบเนี่ยมันผมว่ามันก็นะครับมันไม่ได้หมายความว่าไปอยู่ที่ ห่างไกลอะไรเท่าไหร่มันก็อาจจะมีทั้งที่ห่างไกลบ้างที่อยู่ในเมืองบ้างอยู่ในที่ต่าง